เต็มนี้แม่นเบิดเลยค่ะ
แสน 25 25ตัวน่ะ
ช่องเต็มนี้แม่นเบิดเลยค่ะนี่ เต็มนี้แม่นเบิดค่ะนี่ สะสมมาโดนแล้วค่ะเป็นคนชอบพระนะคะ เอ้า
เฮ้ย
เอาเลย
ขายเขาก็เคยเห็น เกิดมาเขาก็พอได้เลย เขาไม่ได้ขายนะยังไม่จ่าย ถ้าเขาหันจะว่ามีเขาดี
พระสมเด็จ พระสมเด็จนี่หลายเยอะ นิ่งๆนะ อันนี้เป็นมนต์นะคะ นี่ไงพ่อนี่ไงนี่ไง นี่เดี๋ยวจ้ะ
คือมืดเลยจ้ะ
ฮะ
คือมืดแต่มองนี่
มือดอก
โอ้ย
มามึง ห้ามเอาเด้อห้ามรัก
ว้าว
ห้ามรักบ่อย ห้ามบ่อย
โอ้เป็นจับของดี
ห้ามเอาเด็ดขาด
ของแท้ โธ่หลายล้านอยู่กันไง โอ้เจ้าของแท้
เออ
โอ้ย แต่ของ
เมืองพ่อเพิ่นเห็นทรัพย์สมบัติของลูก
อัน40 บาท
ของดีๆซะมันว่า
โอ้เจ้าของ มันเรียนมา
ฮะ
คุณแพง โอ้
ยิงมานี่ยิง เออนี่ยิงมานี่นะขวัญ
คุณแพง นั่นนี่เนาะ
ฮะแม่หลวงปู่บ่หลวงปู่เงินกับหลวงปู่ทวด
คือถั่ว
เรียนเลย เรียนสิ
นี่จะคอยองค์
ฮะ
นี่ว่าของที่ไทยนี่ตอนนี้ ตอนนี้กา สงสัย แล้วตอนนี้คือติดแท้อยู่นั่งพยาน
นางพญาแท้
นี่กับอันนี้คือติดแท้อยู่ เนี่ย
เอออะไรซุ่มกอบ่ล่ะ
บ่แม่นช่วงคอ
นั่นก็คุณแผนบ่
มันคือแผน
เออ
มันคือจะของ โอ้ หลายล้าน
จะเก็บไว้อย่างดีด้วยนะ
นี่ นี่ว่าเขาด้วย
โอ้ย ลงคือของสะสมเจ้า
ครับ
ของสะสม
เก็บไว้เด้อเก็บไว้เด้อผู้ใดเด้อ
ไม่หายแล้ว ไม่ได้เป็น เดี๋ยวมือไปบังกล่องเด้อ นี่เราใครมุ่งบอกเลยบอกใครนะเอาที่กัน
อยู่ห่างที่เรา ไม่คล้ายๆสีหน้าแต่ว่ามัน ไม่ เออนี่เราอยู่ห่างก็ตะวันแต่ว่า ตอนนี้เขาเป็นของเล็กเนี่ย เป็น เล็ก นี่แหละ นี่นะ
อันนี้ ราหูอมจันทร์ สรรพคุณอย่างไร มันเล่ แปลกๆเนี่ยเรา หาความแปลกๆ ฮะ โอ้ยมีอันเดียวเนี่ย โอเค
ฟังว่ามีไหม
มีอันเดียวในราหูอมจันทร์
เข้ามา